นะผมเนาะ
นี่แหละถ่ายให้ป้าไปเลย
เศร้านะคะเศร้า
อยู่ในนั้น
เราเอานะผมเนาะ
โน่นป้าป้ามาแล้ว
พี่บายจุ๊บจุ๊บ
อันนี้พม่า
นะผม
ไปแล้ว
เล็บผู้สังอันนี้ผัด
นางตานีกับผีพม่า
นันตานีกับผีพม่าบ่ โอ้ยเข้ากันเลยเนาะ
อ้าว มีนายรำจากพม่ามาด้วย
มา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 
นี่ไง
สวัสดีคุณพี่แอปเปิ้ลนะครับผม
โอ้ยมีนายรำจากพม่ามาด้วยเว้ย วันนี้มีนายรำอินเตอร์
สวยค่ะสาวปอนน่ารัก อุปุอุปุ
ทำหาเอวไม่เจอแล้วตอนนี้
ถ้าหมาเอวไม่เจอแล้วเช่าเหรอครับใช่ผม
เช่าค่ะเพราะว่าน้องปอนไม่มีสีเขียว
หาชุดน้องปอนชุดน้องปอนไม่มีสีเขียวนะผม
ไม่รู้ตอนเก็บห้องไม่รู้
ไม่มีแต่สีแดงบอก
มีแต่สีเหลือง
ถ่ายรูปขึ้นปกก่อนนายรำจาก
อ๋อน้องปอนมีแต่ชุดลำสีเหลืองครับไม่ใช่ไม่มีสีเขียว
ต้นขึ้นแล้วนะครับมาเยอะๆนะบาทต้นขึ้นแล้ว
รีบหลุดรีบหลุดเนี่ย
พี่แอปเปิ้ลบอกพี่ซื้อให้เลยค่ะเอ้าจริงเหรอครับ
สองพอดีมาตั้งห้าวิ
น้องปอนเอาแล้วนะนี่พี่แอปเปิ้ล
โอเคสวย
ใช่ยังไง
จริงหรือเปล่าครับพี่แอปเปิ้ล
โอ้ย
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเช่ากี่บาทไม่รู้ว่าจะได้ค่าจ้างเท่าไหร่
ยี่สิบบาท เฮ้ย
พี่แอปเปิ้ลพูดจริงหรือเปล่าครับเนี่ย น้องปอนขอบคุณล่วงหน้าแล้วนะครับ
ผีพม่าผีพม่า
เดี๋ยวโอนให้ค่ะขอไลน์
ทัพภูไม่รำเหรอ
ไม่ได้รำ
พี่แอปเปิ้ลเสื้อเขียวมีเดี๋ยวผมเอาไลน์ให้
ไม่ได้รำไม่ได้รำ
นี่นี่นี่ป้าหวังมี
ไม่ได้รำไม่ได้รำฮะ
นำเลย
แต่ง
ตัวแบบนี้ นี่แต่งตัวแบบนี้ไม่รำอย่าให้อย่าให้เออขอให้รำแต่ว่าอย่าให้มันคู่นะนะนะ
ทำไมขี้ใช่ไหม
เอออย่าให้
มันพอดีคู่ผมผมลงเนี่ยพอดีคู่เอาคู่ก็เลยนี่นะ
อ่า
นี่นะ
พาไปหายายย้อย
อ่า
สามคนก็ขี้แล้วเนี่ย
ไม่หมายถึงคนอื่นก็มาเรา
ว่าดัง
เออนับด้วยนะ
งาม
งาม เอ้ายายย้อยก็รำบ่
มียายย้อยคนเดียวที่ตาถึง
แม่ลูกสาวไปไหนลูกสาวไม่มาเหรอวันนี้
สาว
ใช่ ท่านเห็น
ท่านเห็น
ยายย้อยนะฮะ
เอายายย้อยกับน้องปอนใครว่าสวยใครสวยกว่า
ยายย้อยยายย้อย
โอ้โห ไม่เข้าข้างกันเลย
ตัวยังไม่ต้องคิด
ลูก
ยายคือบอกว่างามแล้วคือว่าเดี๋ยวก็สวย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่านก็งามดอกลูก
งามตอนฟ้อน
จ้า
งามตอนฟ้อนนะคะทุกคน
งามตอนฟ้อน
เป็นพม่านะคะเพื่อจะโค้งหัวเพื่อนว่า นี่นะคะคนสวยเขาก็จะนั่งด้วยกันแบบนี้ค่ะทุกคนตายแล้ว ใช่ไหม
น้องปอนก็ไปสาบบ้านยายย้อยมาแล้วนะครับผม แผงหนึ่งนะผม
เอาพี่พอลลี่มาขึ้นบ่
อ้าวพี่พี่มานาก็จะรำเหรอเธอใส่ชุดนี้เหรอ
เจ้าบลำบ่
สองคนแล้วเอ้า
สามแล้วบ้านนี้
ชุดเขียวเนาะ
มีตัวแทนแล้ว
สร้างว่ะอะไรดิ
ว่าเอาเปรียบ
เอาไม่ลำหมดทำไมไม่ลำ
ไม่ได้รำจ้ะ
รำอยู่แต่
ลำอีกลำเลย
เขาจะรำอยู่แต่เขาจะรำข้างหลัง
ทุกคนได้ลำนะครับ
รำข้างหลังจ้ะ
เพราะว่า
ไม่ได้คอมเมนต์แต่หน้า
บ้านเลขที่โดนแมน
เซซี่เซซี่
ถ้ายิ้มนี่ยังถือว่าปกตินะถ้าขำนี่
อ้าวใครอยากได้เสื้อนะใครอยากได้เสื้อนะบอกใครอยากได้เสื้อนะ
เซซี่
ซื้อครับ
ซื้อครับผม นึกว่าแจก
ตังจะซื้อเลยเนี่ย
ใส่คนแรกในโลกเลย
สงสัยยายย้อยก็จะรำ
นะฮะเนาะก็จะเตรียมตัวลำกันนะ เอฟ ซี
ก้าวบอกป้าซอด้วยเหมือนแม่ตานีครับลุงชาลีสตอรี่ฝากมาเหมือนตานีเลย
ใคร
ลุงชาลี
ใคร
แฟนแฟนป้าซอ
ใจดีนะ
พูดจะให้ดีนะผมลุงชาลี
เราเป็นหาว่าเราเป็นผีตานี
หาว่าเราเป็นผีตานี
เลขสามเลขสี่
น้องปอน
ยายยายย้อมผมแล้วเด้นี่
โอ้ยายย้อมยายย้อมผมสีดำเลยนะผม
ม่วงเป็นผมดำแล้ว
อ่านะฮะ
ครับ
คุณวนิชาหัวใจพลังบวกมานะฮะ
ใช่เปลี่ยน
ป้าซอก็สวยมาก
ย้อมให้เลย ป้าพ่อใหญ่ชิดย้อมเอง
นิชาสู้ๆนะครับผม
เจ๊เปิ้ลแป๊บนึงนะครับ
อ๋อ
หาก่อน
ไอ้เก้าถ้าปิดแมสก็ไม่เห็นปากเราสิ
เข้า
เอาเบิ้งนี่ยังกันคุณเจ้าเบิ้ง
เขียวมาเลยผมน้องปอน
โอ้โห ดูพี่เสือบอกดูยายย้อยไม่ดูน้อง
ขอโทษขอโทษขอโทษครับ คุณวันชัยเนาะ
อ้าวแล้วของป้าซอทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
ผมถ่ายคลิปไงปะสอ
ถ่ายคลิป
ใช่
เอามาอยู่
ถ่ายคลิปแล้วไม่ต้องพูดเหรอ
ผมเหนื่อยผมก็เลยไม่พูดปะสอพูดดิเนาะ
ลายเจ๊เปิ้ลผมอ่านแล้วครับ
ไม่มีเลย
ผมถ่ายคลิปอยู่เวลาก็เดินไปเรื่อยๆนะปะซอ
ชอบมากค่ะ
เดี๋ยวค่อยโหลดคลิปเอาไลฟ์สดมันไม่มีขึ้นหรอกนะฮะ
เจ้ากะ
ยุทธพงศ์ว่าไงนับดาวอย่าแอบสิมามามาหาแน่
เพิ่นยังไม่ทันซื้อแมสใหม่เลย
แอดนิวมีโฆษณา
ตามไปแล้วเบิ่งนะพี่แอปเปิ้ลครับผมส่งไปในไลน์แล้วนะครับเฮ้ยมันเท่าไหร่ล่ะบัดนี้
จัก
อ่ะพี่แอปเปิลแป๊บนึงนะผมยังไม่ได้ถามราคาเลย
นุ่นเจ้าของร้านไปแล้ว
ย้อยจะรำด้วยนะย้อย
อืม
อืม
ยายรำไหมบ่รำเด้อ
อ่าขอโทษครับออยไอรินคุณออยไอรินนะครับ ขอโทษนะครับเนาะอืมคุณออยไอรินสวัสดีจ้าคุณวัสกรนะครับผม
ยายมาอยู่ซื่อๆเนาะเพราะว่ายายยายอันเดินไม่ค่อยถนัดนะครับผม
ยายมาให้กำลังใจ
ยายมาให้กำลังใจนะครับผมเนาะมาดูการรำครั้งแรกนะครับผม
ขอสวยก็เขา
มาถึงกกอกแล้วต้องได้ดูรำนะครับผม
ขอบคุณกำลังใจครับ วันนี้มาแปลก
พี่นายก็รำบอก ไม่เชื่อหรอก
ลำนั่นแหละฝนจะตกก็งานนี่แหละ
เออฝนตกเพราะพี่นายรำนะเนี่ย
เมื่อเลย
ลูกเจ้าล่ะ ลูกเจ้าน่ะ
ก็จะเดี๋ยวเราจะได้เห็นการรำท่าใหม่ของยูทูบเบอร์หลายๆคนเนาะก็มีบางท่านรำเป็นแล้วนะบางท่านรำยังไม่เป็นเลยครับผมเราจะได้เห็นแล้วนะครับคุณกมลวันนะครับ
เออสวยโอเคหัดลำให้สวยนะจ๊ะ มีคนมีทั้งคนหัดลำทั้งคนป่วนชิดหัวโจกนะฮะอะไร
กระปุกกระปุกรับใจไว้แน่
เอามาให้ป้าซอเลยเดี๋ยวแม่
ห้าบาทหนึ่ง
ทั้งคนป่วนชิดหัวโจกไม่รู้นะครับ
ที่เอาไปแช่ไว้นะที่คุณกินนะ
เหนื่อยนะผมไม่ลำนะ
กระเทกระทะน่ะ
ทำงานมันเหนื่อยนะครับ
ต้นไม่ล
คำสาย
เอามาเอามาสองขวดนั่นละสิบบาท
คุณอำไพคุณวันสวัสดีค่ะนะฮะ
เอายายยายย้อยไปใส่ชุดเขียวมาล
ยายบอกแค่ยืนก็จะล้มแล้ว
แค่ยืนก็จะล้มแล้ว
แม่จะ